สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ และยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คนนะคะ โดยที่ทั้งแคลิฟอร์เนียและเท็กซัสต่างก็มีเคสโควิดขึ้นมาถึง หนึ่ง ล้านกว่าเคสแล้วทั้งสองรัฐนะคะ ทางการเขาประมาณการกันว่าทุกๆ สามสิบ คนในเท็กซัสจะมีผู้ติดเชื้อโควิด หนึ่ง คน และทุกๆ สี่สิบ คนในแคลิฟอร์เนียจะมีผู้ติดเชื้อโควิด หนึ่ง คนนะคะ และวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะ หรือว่าวันมะรืนนี้จะเป็นวัน Thanksgiving ค่ะ ทางการเขาก็ออกมาขอร้องประชาชนว่าให้อยู่บ้านนะคะ ให้งดการสังสรรค์เทศกาล Thanksgiving ไปสักปีหนึ่งจะได้ไหม แต่ดูเหมือนประชาชนไม่ได้เห็นเห็นใจรัฐบาลในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าทาง ที เอส เอ เนี่ยได้ออกมาประกาศว่ามีคนเดินทางโดยสารโดยเครื่องบินนะคะ ในช่วง สอง วันที่ผ่านมาเป็นจำนวนมากกว่า สอง ล้านคนค่ะ แล้วก็มีอีกมากมายนะคะ ที่โดยสารรถยนต์เพื่อเดินทางกลับบ้านไปฉลองเทศกาล Thanksgiving ค่ะ ทางการเขาก็เลยเตือนมาว่าหลังช่วง Thanksgiving นะคะ ยาวไปจนถึงช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ เคสของโควิดจะขึ้นแบบเขาเรียกว่า intense มากๆนะคะ โดยเฉพาะหลังคริสต์มาสจะยิ่งแย่กว่านี้นะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ให้ประชาชนที่ยังอยู่บ้าน ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะขอให้ประชาชนอยู่บ้านนะคะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะไปเสี่ยงชีวิตก็ไปเสี่ยงกันเอาเองนะคะ เช่นครอบครัวนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ลงข่าวไปทั่วประเทศเลยนะคะ เขาเอามาเป็นครอบครัวที่เป็นอุทาหรณ์ค่ะ ก็คือครอบครัวนี้อยู่ที่เมืองอาร์ลิงตันนะคะ รัฐเท็กซัสค่ะ เขาไม่ฟังเสียงที่รัฐบาลนะคะ ได้ออกมาเตือนค่ะ โดยวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ครอบครัวนี้ก็ได้จัดปาร์ตี้ค่ะ แล้วก็มีคนติดเชื้อโควิดทั้งครอบครัวเลยนะคะ สิบห้า คน โดยที่จริงๆแล้วมีคนติดเชื้อโควิดเนี่ย สิบสอง คนนะคะ แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าเขาเอาเชื้อโควิดไปติดคนที่บ้านด้วย ก็คือไปติดแม่นะคะ ก็คือตัวเองก็ติดนะคะ แล้วก็เอาไปติดแม่ แต่ว่าตัวเองแข็งแรงกว่า ท้ายที่สุดต้องเอาแม่ส่งเข้าโรงพยาบาลค่ะ ครอบครัวนี้ก็ติดโควิดไปทีเดียว สิบห้า คน เพียงเพราะไปจัดปาร์ตี้โดยที่ไม่ฟังความคำเรียกอะไรนะ คำเตือนของทางการนะคะ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่เขาเอามาเตือนเมื่อวานนี้ค่ะ ออกอากาศไปทั่วประเทศเลยนะคะ ทีนี้ช่วงนี้เนี่ยเอ่อเราจะได้ยินนะคะ เขาเรียกว่า Amber Alert ค่ะ หลายคนที่มีโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะเห็นมีข้อความอันนึงมันขึ้นว่า Amber Alert นะคะ แบบนี้หลายคนก็เพิ่งมาอเมริกาใหม่ๆก็อาจจะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ Amber Alert เวลาที่ขึ้นมาในโทรศัพท์เนี่ยจะหมายความว่าเป็นการแจ้งเตือนนะคะว่ามีเด็กหายหรือว่ามีเด็กถูกลักพาตัวค่ะ ในในโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันอยู่ที่เมืองไหนนะคะ แล้วก็อยู่ที่เวลาอะไร แล้วก็ ป้ายทะเบียนรถที่เขาลักพาตัวเด็กไปเนี่ย เบอร์อะไรแล้วก็เป็นรถสีอะไรอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ บางครั้งก็จะมีรูปของเด็กที่หายตัวไปด้วยนะคะ แล้วก็รูปพรรณสันฐานของเด็กที่หายตัวไป ช่วงนี้เราได้รับ Amber Alert บ่อยๆนะคะ ก็เลยเอามาพูดให้ผู้ฟังได้ฟังสำหรับมีใครหลายคนที่อาจจะได้ได้รับข้อความนี้แต่ก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะคะ ส่วนที่มาของคำว่า Amber Alert ก็หมายความว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่า Amber Hankerman อายุ เก้า ขวบค่ะ อยู่ที่เมืองอาร์ลิงตัน เท็กซัสเหมือนกันรัฐเดียวกันเมืองเดียวกันกับที่กลุ่มที่ไปปาร์ตี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เธอออกไปวิ่งเล่นกับน้องชายนะ แล้วก็ไปปั่นจักรยานเล่นกัน แล้วสุดท้ายเธอก็ถูกลักตัวไป ลักพาตัวไปนะคะ แล้วก็มีคนพบศพเพียงแค่สองไมล์ห่างจากบ้านเธอไปเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยชุมชนเขาก็เลยมีการจัดตั้งโครงการเพื่อที่จะทำเรียกว่าให้เป็นการส่งสัญญาณนะคะ โดยใช้ชื่อของน้องแอมเบอร์เนี่ยค่ะ เป็นตัวตั้งสัญญาณว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดมีเด็กหายเนี่ยเราจะเรียกว่า Amber Alert นะคะ ก็คือใช้ชื่อของน้องที่เป็นถูกลักพาตัวไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ เอามาเป็นตัวตั้ง ซึ่งตอนนี้หลายคนอาจจะได้รับข้อความนี้ ซึ่งช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้เราได้รับทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าใจหายนะสำหรับสำหรับที่นี่ มีข่าวที่จากจากไอซ์มาอีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยไอซ์ประกาศจับโรบินฮูดทั่วประเทศไปอีกแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ ครั้งนี้เขาเรียกว่า Operation Broken Promise Nationwide ค่ะ หมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความว่าครั้งนี้เป็นการเอ่อเป็นการจับโรบินฮูดที่นะคะ ตอนแรกสมัครใจว่าจะกลับจะออกนอกประเทศโดยสมัครใจแต่ไม่ยอมกลับนะคะ คือมันเป็นอย่างนี้สมมติเวลาที่คุณโดนจับใช่ไหมคุณอาจจะติดอยู่ที่ detention center แล้วพอคุณไปติดต่อกับทนายความ คุณได้รับการประกันตัวออกมา คุณเสียค่าประกันตัวแล้วคุณมาขึ้นศาลใช่ไหมคะ ศาลก็อาจจะถามว่าคุณจะกลับบ้านโดยสมัครใจหรือคุณจะสู้คดีต่อ ถ้าคุณจะสู้คดีต่อก็คืออยู่ต่อ แต่ถ้าเกิดคุณจะกลับบ้านโดยสมัครใจเนี่ย ส่วนใหญ่ศาลจะให้อยู่นะคะเป็นเวลา สอง เดือนหรือ สี่ เดือนเพื่อให้คุณเก็บข้าวเก็บของล่ำลาญาติพี่น้องขายรถขายบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วคุณก็จะต้องไปแจ้งกับทาง Homeland Security ว่าคุณจะกลับบ้านแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็กลับไปโดยความสมัครใจ แต่ว่าคนเหล่านี้หลายคนพอไปขึ้นศาลเสร็จ แล้วไปบอกศาลว่าฉันจะกลับบ้านโดยความสมัครใจสุดท้ายหนีต่อนะคะ คุณก็กลายเป็นนักโทษหนีคดีที่เขาสามารถที่จะตามจับได้คราวนี้ไม่ขึ้นศาลแล้ว เจอที่ไหนจับที่นั่นแล้วส่งกลับได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาส่งคุณกลับในกรณีแบบนี้แล้วคุณพยายามที่จะลักลอบเข้ามาใหม่ คุณจะต้องติดคุกที่นี่ ยี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มี Operation อีกแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกาเป็นต้นมาคือเมื่อ ห้า วันที่แล้วจับไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ นี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง ทีนี้มีคนถามว่าถ้าเกิดโดนโรบินฮูดจับเนี่ยแต่ว่าตัวเองมีโรคประจำตัว เพราะว่าบางคนเป็นเบาหวานเนี่ยก็มีความกังวลว่าเขาจะทำการรักษาให้ตัวเองไหมนะคะ ก็คือมีนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่สบายที่ detention center เนี่ยเราไปเอาข้อมูลมานะคะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยรัฐบาลนะคะได้ดูแลไปแล้วกว่า เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะที่ติดอยู่ที่ detention center ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลทั่วไป การรักษาฟัน การผ่าตัดและอื่นๆนะคะ ในปีงบประมาณนี้รัฐบาลโดยคอนเกรสจัดสรรเงินทุนให้ สามร้อยสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ยี่สิบ แห่งนะ detention ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศนะคะทำการรักษาคนที่ติดอยู่ใน detention center ดังนั้นถ้าเกิดคุณเกรงว่าคุณมีโรคประจำตัว แล้วจะไม่มีการรักษานี้ไม่ใช่นะคะ เขาก็จะมีการรักษาคุณด้วยค่ะ โดยที่เขาบอกว่าเฉลี่ยการรักษาพยาบาลจะอยู่ที่ประมาณคนละ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญต่อคนนะคะ โดยที่คุณไม่ได้จ่ายคือนี่รัฐบาลอเมริกันเขาออกเงินให้ค่ะ ส่วนตอนนี้เนี่ยมีคนที่รอคิวอยู่ที่ Immigration Court ตอนนี้นะคะ ที่กำลังรอการพิจารณาอยู่ในขณะนี้มีอยู่ หนึ่งแสน ไม่ใช่ หนึ่งแสน ค่ะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เคสนะคะ ที่กำลังรอการพิจารณาขึ้นศาล Immigration อยู่นะคะ โดยที่สูงสุดอยู่ที่เท็กซัสค่ะ สองแสนกับห้าร้อยสิบเก้า เคสนะ รองลงมาที่แคลิฟอร์เนีย หนึ่งแสนเก้าหมื่น เคสนะคะ นิวยอร์ก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่าเคส ฟลอริดา หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กว่าเคส แล้วก็นิวเจอร์ซีย์ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าเคสนะคะ โดยที่ตอนนี้มีคนไทยรอฟังการขึ้นศาล Immigration อยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เคสนะคะ แล้วก็พี่น้องคนลาว สองร้อยหกสิบ กว่าคนค่ะ ทีนี้เวลาคุณโดนจับนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของ Immigration เนี่ยเขาจะไม่มีทนายฟรีให้นะคะ อันนี้เราบอกก่อน เดี๋ยวคนจะงง แต่เขาจะมีล่ามฟรีให้ ซึ่งถ้าเกิดคุณถูกจับเนี่ย ปกติแล้วศาลนะคะ หรือว่าทาง detention center เขาก็จะมี list ของ non-profit organization ก็คือองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเนี่ยเป็น list รายชื่อทนายที่คุณสามารถที่จะติดต่อไปนะคะ เขาอาจจะมาช่วยคุณฟรี หรืออาจจะเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าที่คุณควรจะเสียที่เป็น private นะคะ หรือถ้าเกิดคุณไม่พอใจ คุณอยากจะใช้ทนายส่วนตัวของคุณที่เป็นทนาย immigration ก็ได้ แต่ก็จะแพงกว่านะคะ คือเคส immigration จะไม่มีทนายฟรีให้คุณ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีคดีอาญานะคะ ทุกๆคดีในสหรัฐอเมริกาจะมีทนายฟรีให้ แล้วก็มีล่ามฟรีให้ ในกรณีที่คุณโดนจับถ้าคุณเป็นโรบินฮูดและคุณติดคดีอาญานะคะ มันก็จะขึ้นศาลแยกกันค่ะ คือคุณจะต้องไปเคลียร์คดีอาญาของคุณให้เรียบร้อยก่อนที่ศาลอาญานะคะ โดยเขาก็จะมีทนายฟรีให้คุณ เสร็จแล้วถึงจะมาขึ้นศาล immigration ต่อค่ะ ซึ่งคุณจะต้องไปหาทนายเอาเอง แล้วก็ล่ามฟรีนะคะ อันนี้คุณสามารถจะ request ขอล่ามได้นะคะ ทีนี้พอมาพูดถึงในส่วนของ immigration เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะเเราได้ พูดใน EP หนึ่งร้อยแปด ในหัวข้อ ไอซ์ นโยบายใหม่จับผีไร้ตัวตนเจอเจอปุ๊บจับปั๊บเนี่ยนะคะ ก็เป็นการพูดเล่าถึงนโยบายใหม่ของ ไอซ์ นะคะ ที่เขา intense ขึ้นกับพวกโรบินฮูดหรือที่หลายคนเรียกว่าผี ปรากฏว่ามีท่านผู้ชมสองท่านนะ รู้สึกว่าไม่พอใจนะคะ มีคนนึงเขียนบอกว่า หัวข้อข่าวทำให้รู้เลยว่าคนไทยในอเมริกาแม่งดูถูกเยอะเลย ใช้คำว่าผีเลยเหรอ คนยังไม่ตายนะเว้ยเฮ้ย เห็นใจคนโดด เพราะคนไทยดูถูกกันเนี่ยแหละ เขาถึงเขาจะโดดก็เรื่องของเขาร้อยพ่อพันแม่ปากกัดตีนถีบ ต้องเลี้ยงคนในครอบครัวไม่ได้ฆ่าใคร เข้าใจที่ออกมาเตือนแต่การโพสต์ตั้งหัวข้อแบบนี้เนี่ย มันเป็นการแสดงความต่ำตมของตัวคุณ ว้าว อีกคนหนึ่งเขียนบอกว่าดูไกลๆเหมือนให้ความรู้แต่ว่าจริงๆแล้วเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามโรบินฮูดชัดๆ สิ่งที่คุณควรเข้าใจคือไม่มีใครอยากเป็นโรบินฮูดหรอก แต่เพราะเขาจำเป็นต้นทุนไม่เท่ากัน คุณไม่เป็นโรบินฮูดคุณไม่เข้าใจหรอกแค่ไฮไลท์ที่เขียนว่าผีก็เกินไปแล้วนี่เป็นคอมเมนต์แรกและคอมเมนต์สุดท้ายในช่องคุณเพราะเราได้บล็อกคุณเรียบร้อยแล้วไม่สร้างสรรค์เอาเสียเลย นะคะ วันนี้เราจะพูดเรื่องนี้ให้คุณฟังนะสำหรับคนที่เพิ่งจะอยู่ๆเข้ามาฟังช่องเรา เราเป็นโรบินฮูดมาทั้งหมด สิบสอง ปีนะคะ เราเข้าใจความรู้สึกของโรบินฮูดเราไม่เคยดูถูกโรบินฮูดนะคะ แล้วเราก็จะบอกคุณว่าสิ่งที่เราทำก็เพื่อต้องการให้ความรู้ แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญมันไม่ถูกหูคุณ มันไม่ มันไม่เป็นที่พอใจของคุณ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นผี คุณไม่อยากให้คนเรียกคุณแบบนี้ คุณก็อย่าเป็นก็เท่านั้นเองนะคะ แล้วเราจะถามคุณว่าการที่คุณดูแค่หัวข้อโดยที่คุณไม่ได้มาดูเจตนาของผู้พูดว่าจริงๆแล้วเราทำไปเพื่ออะไรเนี่ย เขาเรียกมันมีภาษาอังกฤษที่เป็น idiom ด้วยนะ เขาเรียกว่า you can't see the forest for the trees you can't see the forest for the trees คำนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณเข้าป่าไปคุณจะไม่เห็นป่า คุณจะเห็นแต่ต้นไม้ นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณฟังคอนเทนต์แล้วคุณไม่ได้ฟัง คุณดูแค่รายละเอียดปลีกยิบปลีกย่อย แล้วคุณก็ไม่พอใจ คุณก็โกรธ คุณก็จะไม่เห็นคอนเทนต์แล้วก็จะไม่เห็นถึงความสำคัญหรือว่าหัวข้อที่เขาพูดเลย เหมือนที่เราเอ่อขึ้นหัวข้อลงไปว่าเป็นถึงเป็นผีก็ต้องมีตัวตน นั่นมันเป็นอุปมาอุปไมย เราไม่ได้มีเจตนาที่เราจะว่าคุณ นึกออกปะ แต่เราต้องการที่จะ grab intention ของผู้ฟังเท่านั้น มันไม่ได้ต่างอะไรไปกับการที่คุณอ่านหนังสือแค่สามบรรทัด แล้วคุณก็ด่าเลยโดยที่คุณไม่ได้เข้าไปดูด้วยซ้ำว่าในหนังสือนั้นนะเขาพูดเรื่องอะไร สำหรับเราเนี่ยนะ เราจะบอกให้ให้คุณดูนี่เป็นต้นไม้ นะคะ ต้นไม้เนี่ยมันมีเปลือก นี่เขาเรียกเปลือก ตรงกลางนี่เขาเรียกกระพี้ อยู่ข้างในสุดเนี่ยเขาเรียกแก่น ถ้าเกิดคุณดูแค่เปลือกคุณก็จะคิดว่าเราไปว่าคุณว่าคุณเป็นผี แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูกับผีแล้วคุณดูเข้าไปถึงแก่น คุณจะรู้ว่าเรามีเจตนาดีที่เราออกมาเตือนคุณและเราให้ความรู้กับคุณ แล้วเราจะบอกว่า ในช่องหลายๆช่องเนี่ยนะ ในในช่องของคนไทยหลายๆช่องเนี่ย มันจะมีสักกี่ช่องที่ออกมาเตือนคุณว่าเฮ้ยอย่าเดินทางร้อยไมล์ใกล้ๆชายแดนนะโดนจับนะ Amtrak นะ คุณมีสิทธิ์นะถ้าเกิดคุณเป็นโรบินฮู้ดถ้าคุณโดนจับ ค่าแรงขั้นต่ำของโรบินฮู้ดเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำในอเมริกาเขา cover โรบินฮู้ดด้วยนะ การสมัคร ไอ ที number เพื่อไปเสียภาษี แล้วก็สิทธิ์ต่างๆที่โรบินฮู้ดควรจะได้รับแล้วเราจะบอกว่าข้อมูลเชิงลึกหลายข้อมูลไม่ได้หามาง่ายๆเราต้องใช้ความสามารถนะในการพยายามที่จะไปหาข้อมูลเพื่อที่จะมาบอกคุณ แล้วที่เราพูดตรงนี้เนี่ยเราจะถามคุณว่าจะมีใครสักกี่คนที่จะมาเตือนคุณในเรื่องนี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนดีนะแค่จะถามคุณเฉยๆว่ามันจะมีใครสักกี่คนที่เขาจะมาเตือนคุณที่เขาจะมาอยากจะมาบอกคุณว่าให้คุณระมัดระวังแม้แต่ทนายความเขายังไม่ทำวิดีโอมาบอกคุณเลยจริงๆก็ไม่ได้เป็นความผิดของทนายความนะที่เขาไม่ได้บอกเพราะเขาถือว่าเขาเป็นผู้รักษากฎหมายเขาก็ไม่ได้อยากทำให้ใครผิดกฎหมายนึกออกปะดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจคุณก็ไม่ต้องดูก็ได้อืม แล้ววันนี้เราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเหตุการณ์เหตุใดเราจึงทำ YouTube ขึ้นมานะคะในแต่เริ่มเดิมทีในการที่เราจะทำ YouTube เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำ YouTube เราตั้งใจว่าเราจะเขียนออกมาเป็นหนังสือแล้วตีพิมพ์ออกมาถึงประสบการณ์ชีวิตเราตั้งแต่เป็นโรบินฮูดจนถึงปัจจุบันนี้ที่เราได้เรียนหนังสือจนถึงปัจจุบันนี้แต่บังเอิญมีเพื่อนคนนึงเนี่ยทักขึ้นมาบอกว่ากว่าแกจะทำเขียนเป็นหนังสือกว่าแกจะตีพิมพ์เนี่ยมันนานคนส่วนใหญ่เขาไม่รอหรอกให้ทำเป็น YouTube ไปเลยเราก็เลยคิดว่าเราจะทำเป็น YouTube โดยที่เราเนี่ยรักษาสัญญานะคะเอาไว้กับคนสี่คนซึ่งเราไม่เคยเล่าให้ใครฟังวันนี้จะเล่าให้คุณฟัง คนแรกที่เรารักษาสัญญาก็คือแม่แม่ก็บอกว่าถ้าเกิดมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยให้ช่วยเหลือคนไทยแล้วก็ให้เข้าใจว่าเราอยู่ไกลบ้านนะให้ช่วยได้มากที่สุดเท่าที่จะช่วยได้แม่อยากให้เราเป็นครูแต่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความรู้ไม่พอเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรายังเป็นครูไม่ได้แต่ว่าการมาแชร์ความรู้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการ practice หรือว่าการฝึกในการเป็นครูอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เราก็รักษาสัจจะกับแม่ว่าโอเคถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศก็จะช่วยเหลือคน บุคคลที่สองที่เราให้คำสัญญาก็คือหลวงพ่อโสธรนะคะซึ่งจริงๆท่านก็อยู่ติดตัวเราตลอดเวลาด้วยเหมือนกันนะคะปู่ของเราเนี่ยเคยเป็นเจ้าอาวาสนะคะเคยบวชเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโสธรที่คุณไปไหว้กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยอยู่หลายพรรษาเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเราก็จะมีความผูกพันกับวัดหลวงพ่อโสธรแล้วก็หลวงพ่อโสธร เมื่อประมาณปี สองพันสิบสี่ นะคะ ที่เรากำลังสอบเข้าเรียนที่ปริญญาโทนักสังคมสงเคราะห์ที่มหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ยเรารู้มันสอบเข้ายากนะคะ เพราะว่ามันมีใบสมัคร ห้าพัน กว่าคน เขารับนักเรียนแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน เราอยากเรียน เราก็อธิษฐานหลวงพ่อโสธรบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกสามารถที่จะเข้าเรียนคณะสังคมสงเคราะห์ที่นี่ได้เนี่ยจะเอาความรู้ด้านสังคมสงเคราะห์มาช่วยคน เราก็พยายามรักษาสัจจะในสิ่งนั้น บุคคลที่สามที่เราได้สัญญาไว้นะคะ ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้า ตอนนั้นเราได้เดินทางกลับไปเขาเรียกว่ากราบพระศพในในงานพระราชทาน หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ งานงานพระบรมศพของท่าน ตอนที่บอกกับกราบท่านไปก็จะบอกว่าหนูมาจากอเมริกา แล้วก็ จะช่วยเหลือคนไทยทุกคนที่อยู่ที่ต่างประเทศเท่าที่ช่วยได้นะคะ เพราะว่าเราก็มีขอบเขตความสามารถของเราด้วยเหมือนกันในการที่เราอยากจะช่วยคน แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ช่วยทุกคน แต่เราจะพยายาม แล้วเราก็จะไม่เลือกนะคะ ว่าคนนั้นเป็นโรบินฮูด คนนั้นเป็นซิติเซน คนนั้นเป็นใบเขียวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราช่วยได้เราจะช่วยนะ อันนี้เราก็ทำตามสัญญาที่บอกไว้กับท่าน และคนสุดท้ายก็คือท่านอับราฮัมลินคอล์นนะคะ ซึ่งท่านเป็นอดีตประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนที่เราจะต้องสอบชิงทุนรัฐบาลที่กระทรวงกลาโหมเนี่ย เราบินไปที่วอชิงตันดีซีก่อนที่เราจะสอบเนี่ย เราไปที่อนุสาวรีย์ของท่าน ซึ่งถ้าเกิดใครได้มีโอกาสไปวอชิงตันดีซีเนี่ย คุณจะก็คือจะเป็นแหล่งสถานเขาเรียกสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนไปถ่ายรูปกัน เราก็บอกกับท่านว่าถ้าเกิดว่าหนูมีบุญวาสนาพอที่หนูจะได้ทุนนี้เนี่ย ก็ขอให้ท่านเป็นกำลังใจและเปิดทางให้หนูด้วย แล้วก็สัญญาว่าถ้าเกิดมีความรู้จะนำความรู้มาแจกจ่ายแล้วก็แชร์กับ พี่น้องชาวไทยที่ดูในช่องด้วย ดังนั้นคุณก็จะเห็นว่าช่องของเราเนี่ยจะมีบางอันที่เป็นแบบแนววิชาการล้วนๆเลยก็มี นั่นคือการสอดแทรกจากการที่เราได้เรียนจากที่โรงเรียนมาเนื่องจากเราได้ทุน บุคคลสี่บุคคลนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่เราสัญญาไว้ว่าเราจะทำนะคะ แล้วเราก็ทำ ดังนั้นการทำช่อง YouTube ของเราเนี่ยไม่ได้ทำขึ้นเพื่อจุดหมายปลายทางในแง่ที่ว่าจะต้องให้ใครชอบหรือไม่ชอบ ช่อง YouTube ของเราคือเป็นการรักษาสัจจะที่เราให้ไว้กับบุคคลสี่คนที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ดังนั้นช่องนี้คุณจะเห็นว่าจะไม่มีแต่งหน้า จะไม่มีทำผม จะไม่ทำ prop นะ เพราะนั่นไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะคะ แล้วก็จะไม่มีแบบหลังไมค์ ใครอยากติดต่อเราหลังไมค์แต่เราคิดตังค์จะไม่มีนะคะ ปรึกษาที่นี่ปรึกษาฟรี ยกตัวเอ่อยกยกเว้นในกรณีที่จะให้เราไปเป็นล่าม หรือจะให้เราแปลเอกสารให้นี้เราคิดเงิน เพราะเราถือว่าคุณเป็นนายจ้างแล้วเราเป็นลูกจ้างแต่ที่เหลือจะไม่นะ เราจะให้เราจะทำให้ฟรีนะคะ ยกในช่วงนี้เราก็ไม่ทำงานล่ามแล้ว เราก็ไม่ค่อยได้ทำงานแปลด้วยซ้ำไป เพราะส่วนใหญ่เรามีงานประจำของเรา เราไม่ต้องเราไม่เคยพูดกับผู้ชมว่าให้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะคะเราจะพูดแค่ช่วงเทปที่หนึ่งกับเทปที่สามเท่านั้นเองหลังจากนั้นเราก็ไม่พูดอีกนะเพราะเราถือว่ามันเป็นเรื่องของคนดูแล้วล่ะที่จะเลือกดูหรือไม่ดูนะคะเราจะไม่พูดว่าต้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือกด subscribe หรือ whatever เพราะเราไม่ได้ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์เนื่องจากเราไม่ได้เราไม่ได้สมัครโฆษณาเรามีเงินออยู่แล้วรายได้หลักของเรามาจากการทำงานไม่ได้มาจากการที่มียอดไลค์ยอดแชร์ยอดโฆษณาจาก YouTube อันนี้เราจะบอกให้คนฟังเนี่ยได้เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะบอกด้วยนะคะและเราไม่ได้โกรธในสิ่งที่คุณพูดออกมาเพียงแค่เราจะเราอยากจะให้คุณเนี่ย ฟังถึงจุดหมายหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเจตนาในการที่เราทำ YouTube ให้คุณฟังเราไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกใครแต่เราทำเพราะว่าเรามีเราต้องการรักษาสัจจะที่เราได้ให้ไว้กับกับคนสำคัญสำหรับ ในชีวิตเรา แล้วเราก็อยากจะบอกกับยูทูบเบอร์หลายๆคนด้วยนะคะซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำ YouTube เนี่ย ก็อาจจะมีประสบการณ์แบบเราเนี่ยแหละเจอคนดูไม่พอใจคนดูด่าโน่นนั่นนี่แต่ว่าคุณต้องดูด้วยว่าคุณทำเนี่ยคุณทำด้วยจุดประสงค์อะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราจะเห็นว่ายูทูบเบอร์หลายคนไม่กล้าที่จะบั๊มกับคนดูไม่กล้าที่จะว่าคนดูไม่กล้าที่จะเถียงคนดูเพราะคุณกลัวยอดไลค์ยอดแชร์คุณลดลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วคุณพูดไปเหอะอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณตราบใดที่คุณไม่ได้ไปละเมิดสิทธิของเขาเพราะนี่มันเป็นช่องของคุณแล้วคุณก็อย่าไปคาดหวังว่าทุกคนจะต้องมาชอบคุณนึกออกป่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วบางบางคำพูดบางคำเนี่ยคนไทยเขาก็ไม่ชอบบางบางทีมันก็ไม่ถูกหูเขาเช่นถ้าไปบอกว่าเขาอ้วนเขาก็จะไม่ชอบเพราะว่าเขาอยากจะได้ยินคำว่าอวบอย่างคนอายุเจ็ดสิบไปเรียกเขาป้าเขาก็ไม่ชอบต้องเรียกเขาพี่ถ้าสมมุติเขาขายตัวฉันขายตัวก็จริงแต่อย่ามาเรียกฉันกะหรี่ ฉัน มีมีกิ๊กนะคะอันนี้ไม่ได้เรียกว่ากิ๊กอันนี้เรียกว่าโลกสองใบ ถ้าไปนอนกับคนอื่น ที่เป็นสามีหรือภรรยาชาวบ้านอันนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นชู้นะแต่เป็นแค่เอาใจลงไปเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีใจลงไปเล่นอะไรของเขาอะแล้วแต่ในสิ่งที่เขาจะพูดนึกออกปะบางทีเราทำให้เขาถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นขอให้คุณเป็นตัวของตัวคุณแล้วก็ยึดหลักว่าคุณทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะแค่เล่าให้ฟังแล้วก็อยากจะแค่อธิบายให้คุณฟังเท่านั้นเองนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเรามีเรื่องเอ่ออีกมากมายที่จะมาแชร์ให้กับคุณได้รับฟังสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ